มารีหญิงสาววัย 25 ใบหน้าสวยหวาน ผิวพรรณผุดผ่อง เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมากมาย แต่คนที่หวงและรักเธอที่สุดก็คงหนีไม่พ้น พ่อของเธอเอง อนันต์เป็นพ่อที่เข้มงวดมาก คอยปกป้องดูแลลูกสาวราวกับไข่ในหิน เขามักจะคอยสอดส่องและเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้กับมารีเสมอ โดยเน้นไปที่ผู้ชายที่มีอายุไล่เลี่ยกัน และมีหน้าที่การงานมั่นคง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่มารีกำลังนั่งอ่านหนังสือในสวนหย่อมหลังบ้าน จู่ๆ ก็มีบอลลอยข้ามรั้วมากระทบศีรษะเธออย่างจัง โอ๊ย มารีอุทานด้วยความตกใจ จากนั้นก็มีชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ปีนข้ามรั้วเข้ามา มารีมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเคืองๆ ก่อนจะอ้าปากจะด่า แต่พอเงยหน้าขึ้นมา เธอก็ถึงกับชะงักไปเลย เมื่อเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาราวกับเทพบุตร ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ ชายหนุ่มคนนั้นพูดแบบยิ้มยิ้ม มารียิ้มเขินอายตอบกลับไป ไม่เป็นไรค่ะ แค่ตกใจนิดหน่อย โล่งอกไปที ผมชื่อวัฒน์นะครับ เป็นเพื่อนบ้านใหม่เพิ่งย้ายเข้ามา ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยบอกได้นะครับ ดิฉันชื่อมารีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันบ่อยขึ้น จนเริ่มสนิทสนม ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว พูดคุยกันถูกคอทั้งนิสัยและความคิด จนกลายเป็นความรักในที่สุด วันหนึ่ง วัดเดินเข้ามาหามาลีที่สวนหย่อมหลังบ้านตามปกติ แต่วันนี้เขาดูเหนื่อยหน่าย และไม่ค่อยสดใสเหมือนทุกวัน วัดเป็นไรเหรอคะ วันเนี้ยทำไมหน้าตาไม่ค่อยดีเลย ผมเพิ่งเลิกงานมานะครับ รู้สึกเหนื่อยๆ แล้วตอนเนี้ยคุณอายุเท่าไหร่แล้วเหรอคะ ผมอายุ55แล้วครับ ผมดูแก่มากใช่ไหมครับ มาลีอึ้งไปนิดหนึ่งเพราะไม่คิดว่าคนตรงหน้าจะมีอายุมากขนาดนี้ เธอคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะราวๆ40ต้นๆเท่านั้นเอง อ๋อ คือหนูแค่แปลกใจนิดหน่อยอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับหนู อายุเป็นเพียงตัวเลข ไม่ใช่เครื่องกำหนดความสามารถ หรือความรักของคนสองคนได้หรอกค่ะ วัดยิ้มอย่างอบอุ่น ก่อนจะจับมือมาลีไว้ ขอบคุณนะที่เข้าใจผม สำหรับผมอ่ะคุณคือทุกสิ่งที่ผมตามหา ผมรักคุณนะ หนูก็รักพี่ค่ะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงตะโกนออกมาจากด้านหลัง มารี ลูกทำอะไรอยู่นะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ อนันต์ผู้เป็นพ่อ วิ่งตรงดิ่งมาหาทั้งคู่ด้วยสีหน้าอันโกรธเคือง มารีตกใจจนตัวสั่น ส่วนวัด ยืนตะลึงอย่างงุนงงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้ลูกสาวคนนี้นี่ พ่อเลือกผู้ชายดีๆให้ต้องมากมาย แล้วทำไมต้องมาคบกับไอ้แก่นี่ด้วยล่ะหึ คุณพ่อคะ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ วัดเขาเป็นคนดีนะคะ เขาไม่ได้แก่อย่างที่พ่อพูดสักหน่อย มันจะไม่แก่ได้ยังไงอะลูกเอ้ย ดูสิ มันอายุต้อง55แล้ว ลูกจะมีอนาคตกับมันได้ยังไง พ่อไม่ยอมหรอก ถ้าลูกยังคบกับมันอยู่ พ่อคงต้องตัดขาดจากลูก เลือกเอา จะเอายังไง หลังจากที่พูดจบ อนันต์ก็พาตัวมาลีกลับเข้าไปในบ้านทันที ปล่อยให้วัดยืนเศร้าอยู่เพียงลำพัง ผมจะพิสูจน์ให้คุณพ่อเห็นเองว่า ความรักของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ และผมก็จะรักมาลีจริงๆ ผมสัญญา วัดพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะก้าวเท้าจากไปอย่างหนักแน่น เขามุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้พ่อของมาลียอมรับเขาให้ได้ ความรักเป็นเรื่องของหัวใจ มันไม่เคยมองเรื่องอายุหรือสถานะ สิ่งสำคัญก็คือ ความจริงใจความเข้าใจของคนทั้งสอง จะมีอุปสรรคใดๆ ก็คงไม่อาจสั่นคลอนความรักแท้ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างความรักต่างวัยของมาลีและวัดกับพ่ออนันต์ ที่ทั้งคู่จะต้องฟันฝ่าเพื่อพิสูจน์ความรักแท้ หลังจากที่พ่ออนันต์จับมาลีกลับเข้าบ้านไปแล้ว ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง พ่อของเธอคอยจับตาดูและควบคุมเธอตลอดเวลา ไม่ยอมให้เธอได้พบกับวัดอีก มาลีทั้งโศกเศร้าและเจ็บปวด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ส่วนวัดเองก็เช่นกัน เขาพยายามที่ติดต่อมาลีทุกวิถีทาง ทั้งส่งจดหมาย ทั้งโทรศัพท์ หรือแม้แต่ไปยืนรอที่หน้าบ้าน แต่ก็ถูกพ่ออนันต์ไล่ตะเพิดไป ไม่ยอมไม่เข้าใกล้ลูกสาวแม้แต่นิดเดียว วันแล้ววันเล่า ความรักของทั้งคู่ก็ยิ่งลึกซึ้ง ยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งคิดถึงกันมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุด ทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะหาทางพบกันให้ได้ มาลีเขียนจดหมายถึงวัดเพื่อวางแผน วัฒน์ยิ้มกว้าง เมื่ออ่านจดหมายของมารีจบ ในที่สุดเขาก็จะได้เจอเธออีกครั้ง ชายหนุ่มเตรียมช่อดอกไม้สีแดงสด เพื่อมอบไว้ให้คนรัก พร้อมกับวางแผนจะรอพบเธอตามที่เธอนัดหมาย ค่ำคืนนั้น วัฒน์แอบมารออยู่ที่สวนหลังบ้าน เขารอคอยด้วยใจระทึก สักพักก็เห็นเงาของหญิงสาวปรากฏขึ้น มารีวิ่งเข้ามากอดวัฒน์อย่างคิดถึง ถ้าพ่อของคุณไม่ยอมรับผมจริงๆ เรื่องแต่งงานมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะ เราหนีไปอยู่ด้วยกันดีไหมคะ ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ถึงแม้อนาคตจะไม่แน่นอน แต่การที่ได้อยู่ด้วยกันก็เพียงพอแล้ว เวลาผ่านไป2 อาทิตย์หลังจากที่มารีได้พบกับวัดอย่างลับๆ เธอเริ่มเตรียมตัวที่จะออกจากบ้าน เพื่อไปใช้ชีวิตอยู่กับคนรัก อย่างที่สัญญากันไว้ แต่ในใจของเธอยังคงลังเลอยู่ไม่น้อย ความผูกพันกับครอบครัวทำให้เธอตัดสินใจไม่ลง วันหนึ่ง มารีนั่งเหม่อลอยอยู่ริมหน้าต่าง สายใจแม่ของเธอเดินเข้ามาหา ลูกเป็นอะไรไป ทำไมดูซึมๆล่ะลูกเอ้ย ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ แม่รู้นะ ลูกอะคิดถึงผู้ชายคนนั้นใช่ไหม ลูกคงรักเขามากเลยสินะ มารีหันมามองแม่อย่างประหลาดใจ เธอไม่คิดว่าแม่จะรู้เรื่องนี้ ลูกเอ้ย แม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนะ การที่จะเจอรักแท้มันเป็นเรื่องที่ล้ำค่ามาก เอาเป็นว่าถ้าลูกตัดสินใจจะไปจริงๆแล้วก็ แม่จะไม่คัดค้าน แม่อยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม่โอบกอดมาลี เป็นกำลังใจให้เธอ มาลีรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจมากขึ้น การที่ได้มีแม่คอยเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนเธอทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ง่ายมากขึ้น ขอบคุณมากนะคะแม่ หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่นอน หลังจากที่พูดคุยกับแม่ มาลีเดินเข้าไปหาพ่อที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในห้องนั่งเล่น เธอตั้งใจจะบอกลาพ่อ พ่อคะ หนูขอพูดคุยนิดนึงได้ไหมคะ มีเรื่องอะไรเหรอลูก หนูตัดสินใจแล้วค่ะ หนูจะแต่งงานกับพี่วัดค่ะ อนันต์ผู้เป็นพ่อ ชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นยืนหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ ก็พ่อบอกแล้วไง ว่าไม่ยอม ถ้าลูกยังดื้อด้านจะคบกับไอ้แก่นั่นอีกละก็ไปซะ พ่อไม่มีลูกอย่างแก มารีร้องไห้โฮ เจ็บปวดที่พ่อไม่เข้าใจ และไม่ยอมรับเธอ แต่เธอก็ตัดสินใจแล้ว อนันต์ผู้เป็นพ่อมองเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของลูกสาว เขาอยากจะห้ามปรามอีกครั้ง แต่ก็ได้แต่นิ่งเงียบ อนันต์รู้ว่าครั้งนี้เนี่ย ไม่ว่าอย่างไร ลูกก็จะต้องไปแล้ว ในวันนั้นเอง มาลีก็มาเก็บข้าวของ และออกจากบ้านไปอย่างไม่มีกำหนด เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่เธอรัก อนันต์ได้แต่มองตามหลังลูกสาวคนเดียวของเขา จากไปด้วยความเจ็บปวด หัวใจพ่อไม่มีวันยอมรับได้เลยกับการกระทำครั้งนี้ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือ ความรัก ที่แท้จริงนั้นต้องการอิสระ ต้องการการไว้วางใจ ไม่ว่าจะผิดหรือถูก อนันต์คงทำได้แค่เพียง ภาวนาขอให้ลูกสาวมีความสุข กับการเลือกในครั้งนี้ มาลีย้ายไปอยู่กับวัดในคอนโดเล็กๆ ทั้งคู่มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันในตอนแรก หวานชื่น และเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างก็เริ่มปรากฏ นิสัย ความชอบ การใช้ชีวิตที่แตกต่าง ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง พี่วัด วันเนี้ยกลับบ้านดึกอีกแล้วนะพี่ ไปไหนมา ทำไมไม่โทรบอกหนูบ้าง หนูเป็นห่วงนะ พี่ขอโทษจ้ะ พี่ติดงานน่ะ เพื่อนชวนไปดื่มต่อ พี่ก็เลยตามไป ก็แค่เที่ยวกับเพื่อนบ้าง จะเป็นอะไรไป พี่ก็เหนื่อยๆ อยากผ่อนคลายบ้าง แต่พี่ก็ออกไปบ่อยนะ เราจะอยู่กันแบบเนี้ยไปอีกนานเท่าไหร่กัน การใช้ชีวิตที่ไม่ลงรอยกัน กลายเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคู่ของพวกเขา ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ความรักเริ่มสั่นคลอน จนวันหนึ่ง ขณะที่มาลีกำลังเก็บกวาดห้อง เธอก็ได้ไปเจอกับจดหมายปริศนาในลิ้นชักของวัด ถึงที่รัก คืนนั้นฉันมีความสุขมาก อยากเจอเธออีก หวังว่าจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะ จากคนที่รักเธอ มารีตกใจและผิดหวังที่สุด เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวอยู่นาน รอจนกระทั่งวัดกลับมา พี่ พี่มีผู้หญิงอื่นใช่ไหม ใครกันคนนั้นน่ะ หนูนะ เชื่อใจพี่มาตลอดเลย ทำไมพี่มาทำกับหนูแบบนี้ มารีควักจดหมายให้ดู วัดถึงกับอึ้งไป เขาอธิบายเสียงสั่นว่าเป็นการเข้าใจผิด หลังจากเหตุการณ์ที่พบจดหมายปริศนา ความสัมพันธ์ของมารีกับวัดก็ย่ำแย่ลง ทั้งคู่เริ่มไม่ไว้ใจกัน และมักจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง หลังจากนั้นวัดก็ออกจากบ้านไป ปล่อยให้มารีนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แต่แล้วก็มีเสียงเปิดประตู วัดเดินเข้ามาหาในห้อง สีหน้าหม่นหมอง มารีรีบเข้าไปหา เขารับสารภาพว่ามีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ มารีรู้สึกสิ้นหวัง ทุกอย่างที่เธอเชื่อมั่นพังทลายลง เธอตัดสินใจเก็บข้าวของและออกจากบ้านทันที ปล่อยให้วัดยืนมองตามจากไปอย่างเสียใจ มารีเดินเล่ร่อนอยู่ข้างถนน ไม่รู้จะไปที่ไหน ได้แต่คิดในใจว่าเธอน่าจะฟังพ่อตั้งแต่แรก ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้ว ทั้งความรักที่ไม่สมหวัง จนสุดท้ายก็มีเพียงบ้านเกิด ที่เป็นจุดหมายสุดท้ายให้กลับไป ในขณะที่มาลีเดินอยู่ริมถนน ก็มีรถอยู่คันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดอยู่ข้างๆ เมื่อมองไปก็พบว่าเป็นพ่อของเธอเอง ลูกเอ้ย ขึ้นรถไปกับพ่อเถอะลูกเอ้ย เรากลับบ้านกันนะ มาลีร้องไห้โฮแล้ววิ่งไปกอดพ่อ พ่อคะ หนูขอโทษนะคะ หนูผิดไปเองที่ไม่เชื่อพ่อ ผู้ชายที่หนูคิดว่าดีกลับทำร้ายหนู หนูผิดหวังที่สุดเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับบ้านกับพ่อก่อนลูกเอ้ย เรื่องอื่นค่อยว่ากัน พ่อไม่ได้โกรธอะไรลูกแล้ว พ่อแค่อยากให้ลูกก็ปลอดภัย วันนี้มารีได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ บางครั้งความรักอาจจะทำให้เรามืดบอด แต่สุดท้ายแล้ว มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเสมอไป เธอโชคดีที่ยังมีครอบครัวคอยให้อภัย และเป็นที่พึ่งพิงได้เสมอ แม้จะผ่านเรื่องที่เจ็บปวดมามาก แต่เธอก็พร้อมจะก้าวไปอีกครั้ง ด้วยความเข้มแข็งและมีสติมากขึ้น หลังจากที่มารีกลับมาอยู่ที่บ้านได้สักพัก เธอก็ค่อยๆฟื้นใจจากความผิดหวังและเจ็บปวดที่ผ่านมา ด้วยกำลังใจจากพ่อและแม่และคนรอบข้าง วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน ก็มีเสียงคุ้นเคยดังขึ้นมาจากด้านหลัง เขาก็คือ วัดนั่นเอง ผมรู้ครับว่ามันไม่ง่ายเลย แต่ผมอยากลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คราวนี้ผมจะทุ่มเทและรักคุณคนเดียว ให้โอกาสผมแก้ตัวอีกสักครั้งเถอะนะครับ มารีมองหน้าวัดอย่างลังเล เธอยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่ แต่บาดแผลในใจก็ยังไม่หายดี จะให้เริ่มต้นใหม่ได้อย่างไร มารียิ้มน้อยๆ เธอโบกมือให้วัดกลับไป แต่ในใจก็อบอุ่นไม่น้อย การได้ยินคำขอโทษจากใจจริงของอีกฝ่าย ทำให้หัวใจของเธอสบายขึ้น หลังจากผ่านไปได้หลายสัปดาห์ วัดก็แวะมาหามารีอยู่เป็นประจำ เขาคอยช่วยเหลือเธอใส่ใจดูแล พยายามเอาความจริงใจทุกวิถีทาง สิ่งนี้ทำให้มารีค่อยๆเปิดใจมากขึ้น จนวันหนึ่ง เธอตัดสินใจแล้วว่า จะให้โอกาสความรักนี้อีกสักตั้ง พี่วัดคะ หนูคิดอะไรได้แล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมคะ คราวนี้เราจะไม่ทำผิดพลาดแบบที่ผ่านมาอีก เราจะค่อยๆสร้างความไว้ใจและเข้าใจกัน วัดยิ้มกว้างก่อนจะกอดมารีแน่น ได้สิครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับ คราวนี้เราจะรักกันด้วยใจจริง ผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน จนถึงวันที่เราแก่เฒ่ากันไปเลย ทั้งคู่กอดกันแน่น ท่ามกลางแสงอาทิตย์อุ่นๆ ยามบ่าย ต่างก็เข้าใจแล้วว่า ความรักแท้ต้องอาศัยการดูแล เอาใจใส่ การให้อภัยกัน มันคงเป็นความรักที่มีงดงามในแบบของพวกเขาเอง หลายปีผ่านไป ความรักของมารีและวัดก็ยังคงหวานชื่น และเข้มแข็งมากขึ้น พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจ และเคารพซึ่งกันและกัน แม้บางครั้งจะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็ผ่านมันไปได้ด้วยความเข้าใจและรักกัน วันนี้ทั้งคู่นัดกันมาพบพ่ออนันต์ที่สวนหย่อมในบ้าน คุณพ่อครับ ผมจะมาขอมารีแต่งงานอย่างเป็นทางการครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะรักและดูแลเธอไปจนวันตาย ขอคุณพ่ออนุญาตให้พวกผมแต่งงานกันด้วยนะครับ พ่ออนันต์ มองทั้งคู่อย่างพิจารณา เขาเห็นถึงความจริงใจและความรักที่มั่นคง ในแววตาของทั้งคู่ สุดท้ายจึงตัดสินใจพยักหน้า พ่ออนุญาต ให้ลูกแต่งงานกันได้ เพราะพ่อ เชื่อมั่น แล้วว่าลูกรักกันจริง อย่างที่พ่อเห็นมาตลอดหลายปี แต่ขอให้สัญญากับพ่อก่อนนะว่า จะรักและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไปนะลูก วัดและมาลี หันมามองตากัน แล้วยิ้มอย่างมีความสุข ในที่สุดฝันของทั้งคู่ก็กลายเป็นความจริง ในวันแต่งงานแขกเหรื่อญาติพี่น้องต่างมาร่วมยินดีกับบ่าวสาวกันอย่างพร้อมหน้า มาลีในชุดแต่งงานสีขาวสวย ยิ้มให้วัดที่ยืนรอเธออยู่ด้านหน้า เขามองเธอด้วยสายตารักใคร่และซาบซึ้ง จากนั้นจึงจูบหน้าผากเธออย่างแผ่วเบา ก่อนจะหันไปกล่าวกับแขกในงาน มาลีน้ำตาคลอเมื่อได้ฟังคำสัตย์สาบานรักจากสามี เธอประทับจูบที่ริมฝีปากเขาเบาๆ เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วงาน ทุกคน ต่างยินดีกับคู่บ่าวสาว ที่เข้าพิธีวิวาห์กันในวันนี้ นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า ความรักแท้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับอายุ ทว่า อยู่ที่ความเข้าใจและความเสียสละ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน หลังจากผ่านอุปสรรคร่วมกันมามากมาย ในที่สุดรักแท้ของมาลีและวัด ก็ผลิบานสวยงามส่องสว่างนำทางชีวิตคู่ของพวกเขา ให้เดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง แม้หนทางข้างหน้าแต่ยังอีกยาวไกล แต่พวกเขามั่นใจว่าจะผ่านมันไปด้วยใจที่รัก และศรัทธาในกันและกัน จบ บริบูรณ์